ยังไงเสียเนี่ยนะครับโอมิครอนเนี่ยนะมันก็ไม่ใช่แบบเกินกำลังแม้ว่าข้อมูลจะยังจำกัดอยู่นะครับในมุมของยาเนี่ยนะครับมีรายงานบอกว่าทางบริษัท Pfizer เนี่ยนะครับได้มีการเปิดเผยผลการทดลองทางคลินิกเพิ่มเติมเกี่ยวกับประสิทธิภาพของยาแพ็กโลวิดยาเม็ดต้านโควิดของบริษัทนะครับพบว่าสามารถป้องกันการป่วยเข้าโรงพยาบาลและการเสียชีวิตในกลุ่มผู้ป่วยเสี่ยงสูงที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนถึง 89% นะครับแล้วก็คาดหวังว่าประชาชนจะสามารถใช้ยาดังกล่าวได้เองที่บ้านเพื่อลดโอกาสของการป่วยจนต้องเข้าโรงพยาบาลนะครับ หลังทำการศึกษาและติดตามผลเป็นเวลา1เดือนพบว่า ผู้ป่วย 697 คนที่ได้รับยาภายใน 3 วันแรกหลังมีอาการมีเพียง 5 คน ที่ป่วยจนต้องเข้าโรงพยาบาลแต่ไม่มีใครเสียชีวิตนะอันนี้คือเขาทดลองแล้วก็จะมีกลุ่มผู้ป่วย
อืม
682 คนที่ได้รับยาหลอก มี 44 คนต้องเข้าโรงพยาบาลและจำนวนนี้ 9 คนเสียชีวิต
อืม
นะฮะก็สรุปว่า ยาแพ็กโลวิดเนี่ยนะครับมันก็สามารถที่จะ ช่วย รับมือกับโอมิครอนได้นะอย่างน้อยลดอาการเจ็บป่วยหนักรุนแรงและการเสียชีวิตนะครับ
อืม ค่ะ